สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับตุ๊กตาคนอ่านไพ่นะคะ ในวันนี้เป็นของคนวันอังคารค่ะ ในช่วงวันที่ 14 เมษายน ถึงวันที่ 20 เมษายน 2568 ดวงชะตาจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามกันได้เลยค่ะ ในส่วนของการงานนะคะ คนวันอังคารค่ะ ช่วงนี้นะคะ การงานเริ่มมีการขยับขยายนะคะ ไปในทิศทางที่ดี มีการเจริญเติบโตนะคะ จากสิ่งต่างๆที่ได้ทำอยู่ หรือเริ่มต้นนะคะ ในมุมและทิศทางที่สามารถเราไปต่อได้ การได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ เจ้านายนะคะ หรือผู้บริหารนะคะ หากเป็นพนักงานบริษัทได้มีโอกาสได้เลื่อนขั้น หรือมีการปรับ ในสิ่งที่เราต้องการในมุมและทิศทางที่ดีขึ้น หากเป็นเจ้าของกิจการนะคะ มีโอกาสที่จะได้บริวารที่เก่งนะคะ และมีความชำนาญเฉพาะทางเข้ามาช่วยนะคะ ส่วนในเรื่องของงานนะคะ ในภาพรวมยังสามารถไปต่อได้นะคะ รวมถึงธุรกิจอื่นๆ อสังหา เกษตรกรรมยังไปได้ค่ะ ในส่วนของการเงินนะคะ การเงินรู้สึกว่ากำลังจะมีในเรื่องของการตัดสินใจที่จะลงทุนหรือต้องจ่ายอะไรบอกออกไปนะคะ การรวบรวมค่าใช้จ่ายในช่วงจังหวะเวลานี้เป็นช่วงที่ค่อนข้างยากลำบาก อย่าเพิ่งลงทุนที่เกินกว่ากำลังที่เรามีนะคะ และสามารถขยับขยายในเรื่องของการเงินการทองไปได้ในช่วงจังหวะเวลาที่เหมาะสม และยังไม่ควรที่จะร่วมลงทุนกับใคร ควรจะทำอะไรด้วยตัวเองจำนวนเล็กๆที่พอตัวและค่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆ จะเป็นเรื่องที่เหมาะสมมากกว่านะคะ ในส่วนของเรื่องความรักนะคะ ความรักยังเป็นเรื่องของความเครียด ความวิตกกังวลนะคะ ความไม่แน่นอน ความไม่แน่ใจในเรื่องต่างๆที่กำลังเกิดขึ้น หากทะเลาะกับคนรักอยู่นะคะ หรือกำลังมีปัญหากันอยู่ อาจจะยังไม่ได้รับการแก้ไขหรือการเคลียร์ใจนะคะ แต่ถ้าเกิดความรักไปอยู่ในทิศทางที่ดีนะคะ ก็ระวังมีปากมีเสียง หรือว่าถูกทำให้กดดัน มีความเครียด เกิดความไม่สบายใจในตัวของฝั่งตรงกันข้าม อันนี้ต้องพยายามมีความหนักแน่นและมีความมั่นใจในความรักของเราด้วยนะคะ ถึงจะผ่านกันไปได้เนาะ ค่ะ เรื่องต่อไปนะคะ เป็นเรื่องของสุขภาพค่ะ สุขภาพในช่วงเวลานี้นะคะ ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยคาดหวังอะไรนะคะ ปล่อยให้เป็นไปนะคะ รวมถึงในเรื่องของการดื่มนะคะ การรับประทานอาหารที่มากเกินความจำเป็น ตุ๊กมองว่าอาจจะยังไม่ใช่เรื่องที่ดีสำหรับเรานักนะคะ ระวังในเรื่องของการปวดเข่าปวดขานะคะ รองเท้าขาดนะคะ เดินสะดุดหกล้ม อันนี้ต้องระวังนะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นเรื่องของโชคลาภนะคะ ว้าว โชคลาภนะคะ มาจากหนึ่งเลยต้องมองว่าเป็นคนในครอบครัวนะคะ หมายถึงคนรักนะคะ คู่หมั้นของเรานะคะ หรือคนที่เรากำลังสานสัมพันธ์อยู่ แต่ถ้าเกิดบอกอ้าวฉันโสดแล้วฉันจะซื้อกับใครนะคะ ลองซื้อกับสุภาพสตรีที่มีน้ำหนักนะคะ หรือ สุภาพสตรีที่มีรูปร่างอ้วนนะคะ ลองดูนะคะ เพราะว่าต้องมองว่าในเรื่องของโชคลาภเนี่ย ในเดือนนี้สุภาพสตรีจะให้โชคกับเราค่ะ ข้อควรระวังนะคะสำหรับคนวันอังคารเนาะข้อควรระวังค่ะระวังในเรื่องของการใช้เงินนะคะค่าใช้จ่ายต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้อาจจะนอกเหนือความคาดหมายหรือเกินกว่าที่เราตั้งใจเอาไว้นะคะควรจัดลำดับความสำคัญในเรื่องของค่าใช้จ่ายดีๆนะคะแต่ข้อดีของไพ่ใบนี้คือจะมีลาภลอยเข้ามาโดยที่ เราไม่ตั้งใจนะคะอย่างเช่นซื้อลอตเตอรี่ทิ้งเอาไว้แล้วอยู่ๆเอ๊ะฉันถูกลอตเตอรี่เหรอแต่มันผ่านมานานแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จะเป็นไพ่ที่ดีของไพ่ใบนี้แต่ถ้าเป็นเรื่องข้อควรระวังคือระวังค่าใช้จ่ายที่มากเกินไปอันนี้ควรระวังเนาะ สรุปของคนวันอังคารนะคะมองว่า ระวังในเรื่องของความเครียดนะคะความวิตกกังวลนะคะความคิดมากหรือบางสิ่งบางอย่างที่กำลังถูกลดความสำคัญนะคะหรือเพิ่มความสำคัญโดยที่ตัวเราเดือดร้อนอันนี้ต้องพยายามดูแลแล้วก็พยายามถนอมน้ำใจตัวเองไว้เยอะๆนะคะอย่าเห็นคนรอบข้างสำคัญกว่าตัวเราเองค่ะ และท่านใดนะคะชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ได้โปรดติดตามนะคะที่ Thefoii Memory นะคะในช่อง YouTube และ Facebook IG TikTok นะคะ Horomemory ค่ะหากใครสนใจต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะสามารถแอดไลน์มาได้นะคะ @horomemory นะคะ HOROMEMORY และพบกันในคลิปต่อไปขอบคุณค่ะ